สิ่งที่ทำให้ผมมีความสุข นั่นก็คือการทำอาหารการได้วัตถุดิบอีสานบ้านเฮาเนี่ยมารังสรรค์เมนูทำกินกันในครอบครัวทำกินที่บ้าน กันว่าร้านมื้อแลงอ่ะจะต้องถูกยกระดับจากความเป็นอีสานบ้านๆความเป็น home cook ของเราที่เราทำกินกันในครอบครัว มากินข้าวที่มื้อแลงเนี่ยมันเหมือนมากินข้าวอยู่หน้าบ้าน อยู่ใต้ถุนบ้าน อยากให้ทุกคนที่มากินเนี่ยบอกว้าวเนี่ยคืออาหารอีสานจริงๆหรอ สวัสดีครับผมชื่อเชียงนะครับผมเป็นคนอีสานแบบแท้ๆเลยนะครับ ตอนนี้อายุ 35 ปีแล้วครับผมต้องบอกว่าเมื่อก่อนก่อนที่ผมจะมาทำร้านมื้อแลง กินอาหารแบบอีสานทุกวันเลย กินอาหารที่เป็นรสมือแม่แม่ทำให้กิน มากินข้าวที่มื้อแลงเนี่ยมันเหมือนมากินข้าวอยู่หน้าบ้าน อยู่ใต้ถุนบ้าน เขาเรียกว่าประดิษฐ์ประดอยหรือตกแต่งที่ร้านเนี่ยจะเป็นวัตถุดิบที่หรือเป็นอุปกรณ์ที่ง่ายๆ หาจากบ้านได้เลย เป็นอีสานแบบแท้ๆเป็นเพราะฉะนั้นมันคือความตั้งใจที่ผมเอาความอีสานแบบแท้ๆเนี่ยมาตั้งไว้ในใจกลางเมืองระยองทั้งหมดเลยอยากให้มาลอง นี่คือเป็นความตั้งใจของผมแล้วกันว่าร้านมื้อแลงอ่ะจะต้องถูกยกระดับจากความเป็นอีสานบ้านๆความเป็น home cook ของเราที่เราทำกินกันในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นส้มตำป่นปลาทู ซุปหน่อไม้ หรือแม้กระทั่งอาหารที่แบบหากินยากแล้วกัน ไม่ว่าจะเป็นพวกไข่ผำหรือแกงที่อยู่ในความทรงจำไม่ว่าแกงไก่วุ้นเส้นปลาร้าบองที่เป็น signature ของร้านนั้นนำมาถูก present ทำเป็นในรูปแบบใหม่ ในการจัดจานแบบใหม่ การเปลี่ยนที่นั่งแบบใหม่ แต่ยังมีความกลิ่นไอของความเป็นอีสานแบบแท้ๆเลย อีสานแบบรสมือแม่รสมือยายที่เคยทำให้กินเลยครับผม ได้มานั่งกินอยู่ในห้องแอร์ได้มานั่งกินอยู่บนโต๊ะดีๆ จานอาหารดีๆ นี่คือความตั้งใจที่อยากให้เกิดร้านมื้อแลงเกิดขึ้นมา เป็น signature ประจำร้านเลยก็คือเป็นยำไข่ผำกุ้งสด green caviar นั่นก็คือไข่ผำบ้านเรานี่แหละครับผมเป็น superfood เป็นพืชที่มีความ high protein มาก แต่เราเอามารังสรรค์ในรูปแบบของอีสาน วัตถุดิบหรือสมุนไพรอีสานแบบไทยๆเนี่ยนะครับมา mix รวมกันทำให้เกิดความสดชื่น กินแบบเป็น appetizer ได้ดีมากๆเลยครับ บอกเลยว่าตอนนี้มันได้รับรู้ถึงความเป็นอีสานแบบแท้ๆและผสมกับกลิ่นไอของวัตถุดิบที่เป็นสมุนไพรไทยเข้าไปบอกเลยบอกเปิดต่อมรับรสได้ดีมากๆเลย แล้วก็ยกระดับแบบอีสานพื้นบ้านของเรา อันดับแรกคือใจนำมาก่อนเลยอยากจะเอาความเป็นอีสาน ความเป็น home cook หรือความเป็นรสมือแม่จากอีสานเนี่ยครับมาตั้งไว้ในใจกลางระยองบอกเลยว่าลูกค้าในเมืองระยองเนี่ยครับอาหารอีสานที่แบบที่ตอบโจทย์ของคนที่ระยองแล้วกันอยากจะให้อาหารอีสานที่อยู่ร้านมื้อแลงเนี่ยครับอยากให้ทุกคนที่มากินเนี่ยว่าว้าวเนี่ยคืออาหารอีสานจริงๆหรอ